จำใจแล้วแฟนแฟน ต้อง ลา จาก จำใจพลากจากกัน ไปแล้ว นอ วันนี้ลาแฟนจ้าตั้งตา รอ วันหน้าหนอจะกลับมา หาแฟนแฟน ก่อนจะลายกมือ ขึ้นบายบาย บายบาย
ล่าสุดพระเอกฟิล์มณัฐพลออกมาเคลื่อนไหวสยบดราม่าที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้พยพานเกี่ยวกับการเอากลอนร้องกลอนลำนี่ละมาขับร้องบนเวทีของหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย
ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับมาในรอบดึกจักหน่อยพยคำผานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
อืม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบ้านทา มีแต่โกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้องโอ้ย
โอ้ ยเป็นจังได๋พะผาน
บ่ได้มาเว้านำพี่นำน้องแต่โดนแล้ว
อืม คิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดบ่เซา
สองสามมื้อแม่นบ่
อืม
เอาเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมาเกิดอะไรขึ้นในวงการหมอร้องหมอลำล่าสุดพี่น้องพระเอกฟิล์มณัฐพล
อืม
สิว่าไปแล้วก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเป็นลูกหลานหมอลำนี่ล่ะเป็นหลานของพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานี่ล่ะพี่น้อง
อืม ครับ
เป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเกี่ยวกับการเอากลอนร้องกลอนลำของพระเอกท็อปธนาชัยนั่นล่ะไปขับร้องบนเวทีของหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์บาดที่นี่พ่อใหญ่ผานพ่อตา
อืม อืม
ชาวเน็ตจังสิแหม
อืม
โลกโซเชียลเนาะมันก็ไปแห้งมันก็ไปเร็วเห็นเพิ่นเอาไปลองจังสิขออนุญาตเพิ่นไปบางคนก็มีการเข้าไปคอมเมนต์พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ไปเปรียบเทียบผู้นั้นคือลองดีผู้นี้คือจังสันผู้นี้คือจังสี่จังสี่แหม
อือ ๆ ๆ
ล่าสุดพี่น้องฟิล์มณัฐพลหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ออกมาเคลื่อนไหวขออนุญาตชี้แจงเด้อครับเพิ่นว่า
ครับ
สำหรับเรื่องลำลาที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้ผมฟิล์มณัฐพลได้ขออนุญาตน้าท็อปธนาชัยเจ้าของกลอนลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สิเอามาล่ำเอามาใส่ทำมาหากินตามเหตุตามฮอยบ่เคยขวมกายครูบาอาจารย์เพราะมันคือมารยาทเป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดอยู่แล้วซึ่งน้าท็อปก็เป็นน้าฟิล์มเป็นครูบาอาจารย์ของฟิล์มอีกคนเพิ่นก็อำนวยอวยพรให้ให้คำแนะนำดีๆกับหลานชายคนนี้เสมอ
อืม
สำหรับคนที่เอาไปเว้าถึงในด้านที่ลบๆฟิล์มขอปล่อยผ่านสำหรับคำติติงต่างๆฟิล์มจะนำไปปรับปรุงไปพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของฟิล์ม อยากให้ทุกคนมองให้เป็นศิลปะเด้อครับบ่ว่าสิเป็นกลอนใดๆหรือต้นฉบับสิเป็นไผท้ายที่สุดแล้วจุดประสงค์ของคนลำก็คืออยากถ่ายทอดให้คนฟังได้รับเอาความสุขความสนุกสนานจากหัวใจครับบ่ทันได้เมิดเท่านั้นพะผาน
ครับผม
พระเอกฟิล์มณัฐพลได้มีการเผยแชทเนาะพี่น้องเนาะที่
อืม
ทักแชทไปหาพระเอกท็อปธนาชัยนี่ล่ะฟิล์มขออนุญาตเอากลอนล่ำนาไปใส่ทำมาหากินไปล่ำสู่พี่สู่น้องแฟนคลับแฟนเพลงฟังเด้อครับว่าซั่น
อืม อืม
ทางด้านของพระเอกท็อปธนาชัยเจริญเจริญปังปังเด้อหลานสาธุครับหน้าท็อปเพิ่นว่า
อืม
ผู้เป็นหลานชายว่าพระเอกท็อปธนาชัยก็ว่าหน้าบ่มีหยังมีแต่สิอวยพรให้ได้ดีนั่นล่ะสบายใจเพิ่นว่าทางด้านของพระเอกฟิล์มณัฐพลก็ขอบคุณสำหรับน้าท็อปหลายๆสบายใจแล้วครับบาดนี้ผู้เป็นนากะยินดีครับเจียมผีเจียมเฒ่าเจ้ายื่นเพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายื่นแปลว่าอีหยังพ่อใหญ่คำผาน
อืม บ่จักแหล้ว
ฮะ
บ่รู้แหล้ว
นี่ล่ะหมอลำเพิ่นสิมีคำมี
อืม
อันอีหยังก่อ
อืมคำเก่า
อ่าคำ
คำเฒ่าโบราณ
เอ่อคำเก่าคำเข้าโบราณเนาะพี่น้องเนาะบางคำบางประโยคเฮาก็แปลบ่ออกบ่ฮู้ความหมายของเพิ่นแต่ว่าก็สิเป็นคำอวยพรอำนวยอวยพรนี่ล่ะพ่อใหญ่ผานสิว่าไปแล้วสำหรับพระเอกฟิล์มณัฐพลฤดูกาลนี้พี่น้องเป็นปีแรกแม่นบ่อยู่กับหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็ให้ความฮักความหอมหลายก่อนร้องก่อนลำเอาหยิบยกก่อนร้องก่อนลำของผู้ใดเพิ่นก็บ่ควมบ่กายจังซี่แหมแต่บางคนเพิ่นบ่ฮู้ที่มาที่ไปพอตั้งแต่ว่าเอ้าก่อนร้องก่อนลำมันเป็นของผู้นั้นมันเป็นของผู้นี้ขออนุญาตเพิ่นไป
ครับ อืม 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 อืม
บางคอมเมนต์บางคนเอาไปเปรียบเทียบอืม
อืม
บ่ดีคือจังต้นฉบับเออจังสันจังสี่แต่ว่าผู้ผู้มักก็มีผู้ชื่นชอบก็หลาย
อืม ครับ อ่ะสำหรับพระเอกฟิล์มณัฐพลเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นลูกหลานหมอลำ
เอา ค่ะ
เออเป็นหลานของพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์
สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นน่ะ
แมน
อ้าว
แล้วก็กับพระเอกท็อปธนาชัยเองก็ถือว่าเป็นเป็นหลานซะไปอืมก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้เออเนาะว่ามันอ่าเป็นไปจังใดมาจังใดเพิ่นเป็นหยังกันเพิ่น
อืม อืม
เออสนิทชิดเสื้อกันส่ำใด
อืม
เออบางคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วเออสำหรับทางด้านของหน้าพระเอกฟิล์มพี่น้องนั่นก็คือพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์นี่แหละก็ได้มีการเคลื่อนไหวคือกันเมื่อ
อืม ค่ะ
อ่าบ่จักกี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะ
อืม
เออก็คืออ่าเว้าอ่าได้ออกมาเคลื่อนไหวได้ออกมาโพสต์พี่น้องอืมข้าตั้งแต่เฮ็ดร้านเพิ่นว่าจนบ่ได้เบิ่งข่าวเอ่อเพิ่งรู้มื้อนี้เองเอ่อเรื่องที่คนอื่นบ่ฮู้ที่ไปที่มาอาจสิเฮ็ดให้เฮาอาจสิเฮ็ดให้คนที่เข้าใจผิดเป็นธรรมดาเพิ่นว่า
อืม อืม เออ
แค่แจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับฮู้เพิ่นก็เข้าใจดอกเอ่อค่อยๆเดินไปเด้อหลาน
อืม อืมอืมอืม
อ่านี่คืออ่าคำบอกของพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็คือบางคนเพิ่นบ่ฮู้นั่นล่ะ
อ่า
เออซึ่งก็ทางด้านหน้าก็ได้ให้ อันนี้ล่ะคำแนะนำก็คือบอก
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับไปว่านี่ล่ะเป็นหยังกันกับพระเอกท็อปธนาชัย
อ่า อืม ก็คือชี้แจงให้
เออ
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นรู้เพิ่นรับทราบเพิ่นก็สิเข้าใจเองดอก
แม่น
อันนี้คือสำหรับคนเป็นน้าแม่นบ่ที่มีตั้งแต่ความฮักความ
อืม อืม
อ่า จั่งใดล่ะ อยากให้เอ็น
เอ็นดู
อ่า อยากให้ลูกหลานจั่งซี้แหม
อืม
เจริญเจริญในสายงานของการเป็นหมอร้องหมอลำแม่นบ่สิว่าไปแล้วมีนอมีแนวเป็นแนวหมอลำเฉพาะเพิ่นเสียงดี
ครับอืม ผม อืม
อันนี้เฮาก็เพิ่งรู้คือกันเด้บ่แม่นเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับเด้พะยะพาน
ว่า
เฮาก็เพิ่งรู้ว่าพระเอกท็อปธนาชัยกับพระเอกฟิล์มณัฐพลนี่เพิ่นเป็นเป็นน้ากับหลานกันแม่นบ่
อืม ครับเอ้าสำหรับผู้ที่บ่ทันเข้าใจก็เข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ค่ะ
เอ่อก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมดาพี่น้องหลายๆศิลปินหลายๆคนก็เอากลอนร้องกลอนลำของศิลปินผู้นั้นศิลปินผู้นี้เอ่อมาใส่อืมมาร้องลำทำมาหากิน
อืม ค่ะ อืม
เออนั่นล่ะก็ถือว่าเจตนาก็บ่มีเอ่ออื่นใดอยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้อ่าม่วนได้ซื่นกันว่าจังซั่นซะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือต้องขออนุญาตเออคือน้องฟิล์มว่านั่นล่ะเพิ่นก็มีการขออนุญาตกันก่อนตามธรรมเนียมอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วล่ะ
อืม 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 เป็นมารยาทว่าซั่นเถาะ
ก็คือเฮาสิเอากลอนลำเพิ่นเนาะ
อืม
เออถือว่าเป็นภูมิปัญญาถือว่าเป็นเอ่อสิว่าจังไดล่ะที่ว่าสิเพิ่นสิคิดเอ่อแต่งกลอนร้องกลอนลำขึ้นมาได้ก็บ่แม่นว่าอ่าง่ายๆพี่น้อง
อืม อืม
เออบัดทีนี้หลายๆคนก็นี่แหละนำมาใส่ก็ขออนุญาตก่อน
อืม
เออนั่นล่ะเป็นธรรมดา
บ่แม่นหยังดอกจุดประสงค์ของหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีหยัง
นอกจากความม่วนความซื่นความสนุกสนานของ เอฟ ซี แฟนเพลงด้านหน้าเวทีแล้วนั่นก็คือเพิ่นอยากสืบทอดพะยะผานแม่นบ่ล่ะเป็นการสืบทอดกลอนร้องกลอนลำบ่ให้เลือนหายไปจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น
อืม อืม อืม
ผู้เป็นต้นฉบับเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก บางคนเพิ่นแฮ่งดีใจด้วยซ้ำที่มีคนเอา
อืม แม่น อืม
หยิบยกกลอนร้องกลอนลำต้นฉบับของเพิ่นไปไปสืบทอดต่อว่าซั่นเถาะ
อืม จั่งบ่ได้เลือนหาย
อ่ะเรียกว่าสยบดราม่าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีอีหยังดอกนี่ล่ะ
อืม
ออกมาเว้าจั่งซี้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็สิได้เข้าอกเข้าใจ ถ้าบ่เว้าเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจจั่งซี้แหมพะยะพานก็สิเว้าต่อๆๆๆๆกันไปจั่งซี้แหมอ่าแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม อืม
อ้าวเป็นจั่งใดสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้สังกะสีแตกอีกแล้วสำหรับหมอลำคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์เมื่อคืนนี้อยู่วัดศรีนคารามติพะยะพาน
อืม ห่วย อืม
อ่าแม่นบ่ถ้าแอดมินหน่อยอ่านผิดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะศรีนครารามบ่
อืม อืม
อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง
อืม
มีฝนตกมาแหน่จักหน่อย แต่ว่าหลังจากฝนตกแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับก็กำลังใจ สังกะสีแตกคือเก่าเหมือนเดิมเมื่อคืนนี้ไปงานฟรีพร้อมแม่นบ่พะยะผาน
โอ้ อืม
เอาก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหมอลองหมอลำสู้คณะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวสารในวงการหมอลองหมอลำแอดมินน้อยกับพะยะผานเอามาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้
อืม ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ